มีแบบกางเกงด้วย แบบกางเกงก็มี เอาจริงเอาจังมากเลยอะ ไปออกทั้งตัวเลย จะว่าไปแล้วนี่ ถ้าใส่ทั้งตัวนี่มันจะเป็นพวกไอรอนแมนแล้วนะ
ไม่ต้องออกกำลังกายเลย
จริง เป็นไอรอนแมนแล้วเนี่ยแบบมีเกราะมีอะไรอ่ะ
เออ
มาใช้แอป
ไม่ต้องออกกำลังกายอ่ะ
อ๋อ แต่จริงๆมันก็ต้องมาจากการเคลื่อนไหวด้วย
เหมือนในเครื่องสร้างซิกแพคสมัยก่อนที่ฮิต
เฮ้ยจริงวะเนี่ย
เออมันก็แบบนี้แหละ
มันสร้างได้จริง
เมื่อมันมันมันรีดไขมันเฉยๆแล้วมันทำให้เห็นกล้ามเนื้อ
แล้วก็กดล่องกดล่องเข้าไปโอ้
เพราะคนเรามันมีซิกแพคอยู่แล้วแหละแต่ว่าชั้นไขมันมันมันปิด
นึกว่าเอาปากกาวาดเลย เมื่อวานมาป่ะเมื่อวาน
มา
ลืม ชาร์จ ตัวซ่าลูกค้าไว้อื้อหือเกือบแล้ว